โอ้โหสุดยอด
มา
สุดยอดอ่ะโอ้โห speed ขาดีมากเลยอ่ะโอ้โห
ขาเราทีขาดี
โอ้โห สบายเลยอ่ะ
เห็นไหม
อะไรวะเนี่ยโอ้โห
ว่ายไม่เป็นไง
โอ้โหโอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ว่ายอ ว่ายอ
น่าสุดยอดเลย ได้ดูหาใจกันมาได้แล้วเออ อันนี้ถือแรงอย่างเดียวนี่จะ
เออหมาน้อยได้แล้ว หมามีหมามีเออหมามีหมามีเออ
โอ้โหนี่สระลึกประมาณยี่สิบเมตรนะครับเนี่ยโอ้โหเห็นไหมโอ้โห
หนึ่งรอบอีกเก้ารอบ
เก่ง อืมไปเร็วมากเลยเนี่ยยังไปไปเร็วด้วยเนี่ยโอ้โห
หายใจด้วย
ไปเร็วด้วย
เรื่อยๆไม่ต้องเอาหน้าลงน้ำก็ได้
สบายแล้วค่ะวันนี้นะมิสบายแล้วค่ะ โอ้โห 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 โอ้โห
อ้าว
หันถอยหลังหน่อย
บึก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 
นี่นะนะนะเนี่ยโอ้โหโอ้โหนะนะได้นะเนี่ยป้าหนิงโอ้โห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 
นะกันเออดีแล้วอย่างเงี้ยแหละ อย่างนี้ก่อนนะ